ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะพามาสอนลง สอนลงการปรับสภาพอากาศเวลาในเกมนะครับ GTA San นะครับ ได้ทุกเซิร์ฟนะครับ ลงได้หมดนะครับ แล้วแต่เรานะ ถ้าสมมุติว่าเราอยากถ่ายรูปนะครับ ก็ลงได้ เช่น ตอนเช้านะ แล้วเราอยากถ่ายตอนกลางคืนนะครับ แต่ว่าจะได้ไม่ต้องรอแอดเขารีเวลาให้นะครับ ก็แบบว่าจะถ่ายเวลาไหนก็แล้วแต่เราเลยครับ ปรับได้หมดเลยนะครับ เหมือนคลิปที่แล้วครับ ลองไปย้อนดูที่ผมแจกตัวเกมอะครับ กด insert นะครับ ที่ผมไม่ได้ให้ดูอะนะครับ กดปุ่ม insert นะครับ มันมีน้องเขาไปเม้นอยู่นะครับ ก็ขั้นแรกนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ก็เข้ามาที่ดาวน์โหลดนะครับ ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะ แล้วก็เข้ามาที่ มันจะเป็นไฟล์อย่างเงี้ยทุกคนเดี๋ยวผมเข้าตัวเกมผมก่อน ใช่ นี่ครับ มันเป็นไฟล์อย่างเงี้ยนะคอกอะไรเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยอันนี้นะครับ ก็ถ้าทุกคนได้แล้วนะครับ ทุกคนก็ลากมานะครับ แล้วก็เอามาวางหน้าตัวเกมด้วยนะครับ เนี่ยลากมา ถ้ามันลงอย่างนี้ได้แล้วก็คือเสร็จแล้วนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรนะ ง่ายนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะไปดูในเกมกันนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ในเมื่อเราลงปรับสภาพอากาศไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันในเกมเลยนะครับ ทุกคน โอเคครับทุกคน ผมเข้ามาในเกมแล้วนะครับ ตอนนี้ มันเดี๋ยวผมเดี๋ยวจะไปลองใช้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อดูนะว่าปุ่มมันชื่ออะไรครับ มันอยู่บนคีย์บอร์ดของเรานะ แถบขวานะครับ ผมจะขึ้นชื่อไว้นะครับ ก็ปุ่ม insert นะครับ กดปุ๊บ อ้าว โอเคนะครับ นี่ มันก็จะขึ้นหน้าต่างอย่างนี้นะครับ ถ้ามันขึ้นอย่างนี้ก็คือเสร็จโคตรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่เห็นนะ อันนี้ก็จะได้เป็นแบบพวกท้องฟ้าอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกัน ผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้าไม่เอาออกก็ปิดนะครับ ถ้าอันนี้ไม่ออกเลยก็ปิดไปนะครับ แต่ผมว่าสภาพอย่างนี้กำลังสวยเลยนะครับ เนี่ย อันนี้คือสภาพนะครับ ก็ปรับเป็นปรับได้หมดครับ มืด เช้า กลางวัน เย็นเลยนะครับ ถ้าปรับเพิ่มก็ได้นะครับ ตรงนี้ มีหมอกด้วยนะครับ นี่ หมอกอยู่ประมาณเลขเก้านะครับ นะครับ ทุกคน แล้วแต่ทุกคนจะปรับนะ ถ้าไม่เอาทุกคนก็ติ๊กออกนะครับ ง่ายๆนะครับ ถ้าไม่เอาทุกคนก็ติ๊กออกนะครับ เดี๋ยวผมจะลองปรับแล้วพาไปเดินดูใหม่นะครับแป๊บนึงครับ ตรงนี้ปุ๊บ นี่ฮะ ทุกคนตอนกลางคืนเนี่ยถ่ายรูปได้เลยนะ นี่ก็เป็นตอนเย็นๆหน่อยเห็นปะฟ้าสีชมพูเฟียวกำลังเท่ๆเลย นี่นะครับทุกคน เลขห้าเนี่ยสวยนะ นี่นี่ทุกคนดูครับ โคตรเท่ ก็ถ้าใครอยากจะลงตามหรือว่าไงนะครับ ก็ไปดูลิงก์ที่ผมไม่นี่ไว้ให้นะครับ ที่ผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะ แล้วก็ลงตามขั้นตอนที่ผมบอกเลยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรือว่างงอะไรตรงไหนสอบถามมาใต้คลิปนะครับ ผมรอตอบทุกคอมเมนต์นะครับ ก็สำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ